โอเค อย่างที่บอกไปแล้วว่าจะทำรีวิว แอคชั่นเกม farcry สาม อีกสักนิดหนึ่ง ก็เป็นรีวิวสั้นๆ ไม่มีอะไรมาก คือเราจะไปไปไหน อยู่ไหน อยู่ไหน เอาเราอยู่นี่ โอเค เราจะไปยึด outpost ก็คือเป็นประมาณแบบเรียกอะไร ค่ายของโจรอะไรอย่างงี้ ยึดมาเป็นของเรา แถบนี้ก็จะปลอดโจร เราจะทำอะไรก็สบายขึ้นอะไรอย่างงี้ ปลดล็อกอะไรอย่างงี้ อืม ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนี่เอง เหยียบซะเหยียบศพแรกโอเค โอเค ระวังนิดนึง แต่ไม่ขับลงโพนะครับ โอเค รถพวกโจร รถพวกโจร โอ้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 อ๋ออ๋ออ๋ออยู่ไหนวะ เห็นไหม เห็นไหม ถ้าเรายึดมันไม่ได้ มันก็จะมีพวกนี้เพ่นพ่านเต็มหมด ไอ้ตัวเมื่อกี้ อยู่ไหนวะ เอ๊ะ จะเปิดทิ้งไว้ ไอ้เวล อ๋อนี่ คือหญ้าเยอะมาก เยอะมากมาย เติมเลือดนิดหนึ่ง อือฮึ เราจะลอง ไงดี จะใช้สไนส่องมัน ต้องระวังสัตว์ป่านิดนึง อันนั้นหมู โอเค ลองสไนตรงนี้ แต่ต้องระวังหมานิดนึง หมานี่จะทำให้แผนเราเสียหมด มันจะมีหมาอยู่ข้างใน เลี้ยงไว้ วัดวัดวัด นกนี้ทำอะไรเราด้วยนะเนี่ย อย่าไปใกล้มัน อย่าไปใกล้มัน อ้อมมาข้างหลังดิ ปลอดภัยไหม ปลอดภัยไหม เฮ้ยหมูป่า จะขวิดกูไหม อย่าทำเสียเรื่องหมูป่า โอ้ อืม Shit fuck มัน alert เรียบร้อย อืม ไหนๆก็ฆ่าละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหน อยู่ไหน โอเค ตามเสียงมาละ หนีห่างมันหนีห่างมัน มันมาก๊อปปี้ ไม่ต้องมาก๊อปปี้แถวนี้ เฮ้ย พวกโรคจิตเอ้ย ฟังมัน
Just looking. Keep your eyes open, man. I must be losing it.
เดี๋ยวนะ มันจะมีเสาเรียกพวกมัน เรียกอะไร เสาเรียกพวก อยู่ไหนวะไอ้เสานั่น เป็นเสาวิทยุ เรียก กำลังเสริม พวกมันมากันละ โอเค ให้มันมาประจำที่สักนิดนึง
Crazy, even for me.
คนนี้หัน
Nothing to worry about. Oh my God!
เฮ้ย เออเออ เฮ้ เออเออเออเดี๋ยวไฟลงอันนั้นเนี่ยมันเรียกแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
We are coming in from the north.
เออ ถึง <laughs> แล้วมันจะมีรถศัตรูเข้ามา มา มา come out come out โอเค มาละ มานี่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 
Drop it! I'm moving! This is gonna pay!
ชุบ เย็บเย้ย เอ่อ อันนี้เพื่อนเรา ยึดได้แล้ว ยึดได้แล้ว นะ
We will not give up this outpost without a fight.
The outpost is ours, but if you want to truly help the Rakyat, you should check out the bulletin board.
อืมฮึ อะไรอะไร เรียบร้อย สำหรับ action นิสนิส กันนะ ถ้าทำให้แบบแบบว่าเนียนๆก็จะดีกว่านี้ แต่นี่ก็ action ก็เลยปล่อยมันเป็น action ไป <laughs> โอเคครับ